ภูมิใจอะลูกชายตีกลองอย่างนี้แม่ถ้าเก่งก็บอกลูกชายเขาตีกลอง
ภูมิใจมีไข่ด้วยนะครับ
100 เดียวครับบัตรใบละ100ครับ
ซอสไข่น้ำมันพืชแล้วก็น้ำดื่มตาหัวเสือ นะครับ เป็นโลก ด้วย ปูนปั้น
คล้ายๆกับเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์
ครับผม
นะครับ เป็นภาพใส่กรอบเรียบร้อยแล้ว ลูกใครหลงนะครับ มาหาลูกท่านได้ตรงนี้
ครับผม ถ้าท่านไม่มาแล้วนะครับลูกท่านจะขึ้นไปอยู่บนปลายกระบอกนะครับผมเพื่อตามหาพ่อกับแม่นะครับ
เอาไปฝึกด้านบน
ฝึกด้านบนก่อนพ่อแม่มันจะได้เห็นไง
ยืด
ครับขอเสียงตบมือนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ
100 บาท รอบนี้100 บาทนะครับมี เนื้อกระเบื้อง องค์หลวงพ่อเกศรหลังคาโบสถ์ บวกไข่ บวกลอตเตอรี่ บวกน้ำมัน บวกน้ำดื่มตาหัวเสือ
ขอบพระคุณ หลงอยู่ตรงนี้นะครับคุณแม่ปิ่นครับ ใครที่รู้จักคุณปิ่น บ้านที่อยู่ตึกหรือคอนโดนะครับ
ด้านนี้รับชม
ลูกชายท่านได้พลัดหลงอยู่ที่โต๊ะ เจ้าหน้าที่นะครับ รับรบกวนมา รับไปด้วยนะครับ คุณแม่ปิ่นนะ
มีเด็ก
และ สี่ชั้นถือหัวครับ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือที่มีให้นะครับนะ
ขอบคุณเสียงปรบมือ
เสียบแล้วตัวนี้ต้องเสียบแล้วเสียบไหมไม่เสียบ
ชมต่อครับเสียงตบมือดังๆครับเป็นกำลังแรงใจศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับ
เขามาแจ้งข่าวว่าพ่อเด็กอะ
ฮะ
เดินตามหาลูกที่บ้านลม
อ๋อ
น่าจะเดินมาดูแถวนี้บ้างนะ อ้าวมาแล้วนะโอ้โห
แม่มารับแล้วดีใจด้วยนะครับ
แม่ปิ่น
แม่และลูกเขาเจอกัน
แม่ปิ่นมั้ยเนี่ย
ฮะ ไหนก็ไหนแม่
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนก็ไหนแม่
แล้วจ๋องมอบรางวัลเนี่ยลิ้นจี่2 เม็ด
ไหนแม่อยู่ไหนแม่
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะ
อ๋อแม่เมาเนี่ย
เอาลิ้นจี่ไป2 เม็ด
ลักษณะแห่นาง นะ
โอ้ สิงโตเล่นห้ามพูดเดี๋ยวตบปาก
ขอโทษครับพี่อ๋อ หกชั้นเหยียบหัว2ตัวชูหนึ่งครับชูตัวยอด
ไอ้ข้างล่างบอกยกเบาเนี่ยไอ้เด็กข้างบนสวนมาไงวะ
ว่า
มึงลองมาแบกดูบ้างเลย
หนักหรือเบานะ
ใช่
ตบมือครับศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับ
นี่เมื่อกี้คุณยังซื้อเบอร์11อยู่เลย ด้านนี้รับชมสิงโตกัน นะครับ
ได้โต้
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
มันแบก37นะ ตัวเนี้ย มันแบก37นะ มันเป็นตัว 4ตัว47 ตบมือดังๆครับ6ชั้นเหยียบหัวตัว2ชู3ตัวบนครับ ศิษย์เอกหลวงปู่ทับเอารับรางวัลตัวย่อ ด้านขวามือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีหลวงพ่อเกษร ตบมือครับ7ชั้นนะ แต่ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ ดันไป ดัน สุดตัวยืนให้สุด มีคนขอมาและเดิมพันมา ไอ้ไม้ยกอกเยอะๆ